เหตุการณ์ให้ฟังหน่อยวันนี้
วันนี้นะฮะ วันนี้ประมาณตี 3
ครับ
กล้องวงจรปิดโดนปิด เพราะเราเช็คดูกล้องวงจรปิดหายไปช่วงตี 3คือมันรับสัญญาณไม่ได้ แล้วพอตอนเช้าผมเข้ามาก็เจอคัทเอาท์โดนปิดลง แล้วก็กล้องก็โดนหันหลัง ตัวนี้ก็โดนหักคอครับนี่
อ่าฮะสองกล้องในร้าน
กล้องในร้านสองตัวโดนหักคอ
อ่าฮะ
ตัวหนึ่งหันหนีตัวหนึ่งหักคอเลย ตัวนี้หักคอไปเลยฮะนี่
ครับ คนร้ายเข้ามาทางไหน
คนร้ายน่าเข้ามาตรงนี้ครับนี่ หลังคาเห็นเห็นเลยฮะนี่ นี่ไงฮะ
เข้ามาช่องหลังคาครับ
มุดเข้ามาหลังคาสบายเลยคลายน็อตนี่เห็นไหมคลายน็อตตรงนู้นอันนี้
เข้ามาแล้วยังไงอีกเขาเหยียบตรงไหน
เข้ามาแล้วก็เข้ามาเหยียบตรงนี้ครับนี่
ครับ
ครับ
คนร้ายเมื่อเข้ามาได้แล้ว
ก็จะเอาพระแถวนี้ไป พระแถวนี้มีประมาณห้าองค์
เป็นพระอะไรบ้างครับ
เป็นพระสุโขทัยเป็นพระหลวงพ่อโสธรนะ
เป็นพระบูชา
เป็นพระบูชาขนาด 5 นิ้ว หลวงพ่อโสธรเรียงกัน
ห้าองค์
ฮะห้าองค์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพระสุโขทัยพระโบราณ 9 นิ้ว
ขนาดหน้าตักเก้า
ฮะ ตรงนี้ด้วย
ทำมาจากอะไรครับ
ทำมาจากทองเหลืองฮะทองผสมฮะทองผสม
ด้วย แล้วไอ้หลวงพ่อโสธรล่ะครับ
หลวงพ่อโสธรก็มีตั้งแต่เนื้อเงินเนื้อโลหะอะไรหลายเนื้อมีครบแทบทุกเนื้อนะฮะก็เอาไปหมดนะ
ความเสียหายครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะที่โจรเข้ามา
ครับ
แล้วตำรวจอุดรยังตามไม่ได้เลย เราเสียหายมาก
ห่างกันนานไหมครั้งที่แรก
ห่างกันเป็นอาทิตย์ฮะอาทิตย์เว้นอาทิตย์อาทิตย์เว้นอาทิตย์
ครับ
ครับ
ความเสียหายตั้งแต่ครั้งแรกครั้งแรกครั้งที่สี่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สี่ครั้งนี้ก็เพราะว่าพระที่เข้าไปนี่น่าจะประมาณสัก50,000กว่า ชุดนี้นะชุดนี้ห้าหมื่นกว่า
รวมแล้วทั้งหมดสี่ครั้ง
รวมทั้งหมดน่าจะตก300,000กว่าแล้ว
300,000
300,000กว่าบาท
ตั้งข้อสังเกตการขโมยที่
ผมตั้งข้อสังเกตว่าเป็นโจรคนเดียว
ครับ
คนเดียวกันเลยที่ตำรวจยังตามไม่ได้ เพราะว่ามันฝีมือระดับเซียนนะที่มันเข้ามาเอาอย่างนี้มันไม่ใช่โจรกระจอก ถ้าโจรกระจอกครั้งเดียวก็จบก็หนีเตลิดเปิดเปิง แต่คนนี้เขาจะวนมาตลอด
ครับ
เขาจะหาวิธีของเขานะฮะมาตั้งแต่ทีแรกก็พังประตูด้านนี้เราก็ก่ออิฐบล็อกไว้แล้วนะฮะ
ครับ
พอมาครั้งที่สองก็มาคลายสกรูเอาไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรพอมาครั้งที่สามก็มามุดเนี่ยมุดหลังคา
คาเลยสามสี่
สามสี่มุดหลังคา เรายังงงเลยว่าเอ้าตำรวจก็ไม่เห็นมีรอยกุญแจว่าอะไรไงพอมาเช็คดูดีๆก็เนี่ยหลังคา
ครับ
ฮะ
รู้สึกยังไงพี่
ก็รู้สึกเสียใจมากครับที่ตำรวจอุดรช่วยเหลือประชาชนไม่ได้ ผมก็เหนื่อยแล้วผมจะทำอาชีพอะไรทำอย่างเงี้ย
ครับ
จะให้ผมอยู่ยังไง
ค้าขาย
การค้าขายช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดี แล้วก็มาโดนขโมยของไปแทบหมดเนื้อหมดตัวแล้วครับ
พี่จะยังอยู่ที่ต่อไปไหม
มันเป็นอาชีพของเราอ่ะ ผมอยู่นี่มาก็จะ 10 ปีแล้วครับท่าน มันก็อยู่นี่มาตลอด ไม่เคยมีเรื่องมีราวหรอก
ฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อย
ฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ช่วยเหลือประชาชนหน่อยเถอะครับ เนี่ยมันคนคนเดียวทำไมถึงจับไม่ได้ กล้องวงจรปิดอะไรก็ช่วยช่วยไล่ผมหน่อย ไล่ดูตามโจรหน่อย เพราะว่าพระเขาขนไปเยอะไม่ใช่น้อยใช่ไหมฮะ มันน่าจะเอากระสอบเอาอะไรมาขนไปนะ พระไม่ใช่น้อยๆครับ ขอเจ้าหน้าที่ตำรวจอุดรช่วยช่วยช่วยตามให้ผมหน่อยเถอะ